โอเค
เรียกแฟนดีกว่าแล้วคุณพ่อเรียกแฟนคุณแม่เรียกแฟน เดี๋ยว
หมายถึงกองกำกับการสืบสวนสามกองการสืบสวน
ได้ครับเนี่ย
อันนี้เด้อ
คิดยากแล้วเนาะมีด
มาเบิดนั่นน่ะ
ทำใจแล้วครับยุตะครับ ไปทำใบบอร์ดให้แป๊บเดียวไป
นั้น ในโซเชียลของตัวเอง ภาพที่ปรากฏบนจอนะครับเป็นภาพที่ทางเจ้าที่ ในพื้นที่ต่างๆนะครับรวมทั้ง การ ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกลุ่ม เครือข่ายอาวุธปืนออนไลน์นะครับจับกุมที่อำเภอเมืองตอนนี้ 2,000 กว่านัด 2,000 กว่านัดกระบอกนี้น่าจะแพงที่สุด กระบอกนี้ถามดูแพงที่สุด 200,000 กว่าบาท กระบอกนี้ 200,000 กว่าบาท อันนี้ 200,000 กว่าบาท ปืนนี้แพงซิ่งเร็วนะ ตัวนี้แพงสุด เอามาจำนำมาขายต่ออะไรเงี้ยซึ่งอยู่ระหว่างตรวจสอบนะฮะ การตรวจสอบ อันนี้ปืนปากกา ปืนปากกานี่ขนาด 9 มม.ทราบว่าซื้อมาจากทาง
หรือเปล่าเหมือนกับว่า
ตรวจสอบได้
นำไว้แล้วเอามาขายต่อเนี่ยค่ะ
ใช่ตรวจสอบชอบสะสม ซื้อมามาใช้เองเขายังไม่ได้ขายต่อเดี๋ยวเราจะต้องย้อนกลับไปว่าแหล่งที่มา ยังไงบ้าง
เขาไม่ขอหรือขอแล้วไม่ได้อะค่ะ
หรือว่าช่วงพ่อเขาบอกไป แล้วกรณีที่ท่านบอกว่าเป็นทั้งปืนที่มีทะเบียน
ครับ อย่างที่ผมเรียนนะเดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบที่ผมเรียนอยู่ระหว่างตรวจสอบ ทุก 200,000 กว่าบาท บางกระบอกก็มีขายในหนังสือปืนอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่นะ 80,000 อย่างเงี้ย
ผู้ต้องหาหรือไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
เป็นปืนคนอื่น
ปืนคน
9ขนาด9ครับ
ก็ ลดหลั่นลงไปครับแตกต่างกันนิดหน่อยก็ต้องขออนุญาตทั้งคนขายและคนซื้อต้องได้รับอนุญาตหลักการเป็นอย่างนั้นฮะ
ไม่เหมือนรถยนต์
ครับอยู่ในเป็นส่วนของพรบกาฬสินธุ์ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
ซื้อได้ เขาทำเหมือนรถเลยโอนลอยได้สมัย
ใช่ครับ
อนุญาตไม่ไหว
ใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นปืนที่พูดง่ายๆเป็นปืนที่ได้รับอนุญาตมาจากเจ้าหน้าที่
พร้อมสู้เสมอ
อันนี้วิทยุบอกให้ทำอะไรทำนะ
ทำหมดแล้วที่บอกมา
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ